สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยคลาสสิกสภาพงามๆ1ใน100ครับกับ Toyota Camry VIP สุดหรูนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สสภาพสวยงามจัดว่าครบจบในคันนี้เลยครับใครที่กำลังหาชื่นชอบในสไตล์คลาสสิกนะครับจัดไปใน Camry ตัวนี้นะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับปี 1996 นะครับเครื่อง 2.2 ออโต้น้ำมันล้วนการันตีไม่เคยชนคันนี้สีสวยเต็มขับใกล้ขับไกลขับได้สบายแน่นอนนะครับ 69,000 บาทครับ 69,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับใครมาสายคลาสสิกจัดไปครับคันนี้สภาพสีสวยเต็มนะครับสีสวยเต็มเครื่อง 2.2 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับการันตีไม่เคยชนไม่เคยแก๊สรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เอกสารครบนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงสภาพงาม1ใน100ในตลาดหาได้สภาพนี้ยากแน่นอนนะครับไปเดินหาไปส่องหาก็ไม่ใช่แบบนี้ครับรับรองว่าคันนี้ใช้งานได้ครบจบทุกระบบนะครับใครที่ชื่นชอบและสนใจในคลาสสิกนะครับจัดไปครับ Toyota Camry นะครับตัวนี้ 69,000 บาทนะครับภายในระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า4บานใช้งานได้ปกตินะครับภายในสวยคลาสสิกสภาพแบบนี้นะครับดูแลดีมากๆนะครับใครที่ถูกใจเข้าใจนะครับสภาพนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆและไม่ได้เจอง่ายๆนะครับไปหาเองก็ไม่ได้สภาพนี้นะครับคันนี้คัดและเช็คมาอย่างดีนะครับเดิมทั้งคันไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับสวยเกรด A ให้ไป 3A เลยครับคันนี้สภาพเรียกว่าหายากมากๆนะครับเป็นตัวท็อปด้วยครับสมบูรณ์นะครับขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจตั้งแต่ปี 1996 นะครับใช้งานไปแล้ว 320,000 กิโลเมตรนะครับใหม่แท้นะครับโอ้โหดูแลดีมากๆนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังคัดแล้วเช็คแล้วใครหารถใช้งานจัดไปนะครับสภาพนี้ราคานี้แอดมินกล้าการันตีว่าสวยจริงสภาพดีจริงสีสวยเต็มนะครับภายในก็งาม Airbag ABS นะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับสวยมากๆนะครับคลาสสิกแบบนี้ใช้งานได้ปกตินะครับขับไกลขับใกล้ขับได้เลยครับไปได้ทั่วไทยนะครับภายในสวยดูคลาสสิกแบบนี้นะครับไม่เคยชนและก็ไม่เคยแก๊สนะครับตั้งแต่ปี 1996 นู้นมานานแล้วนะครับดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับใครหารถใช้งานฝากไว้เลยครับ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทฟังไม่ผิดนะครับสภาพราคาใครชอบคลาสสิกจัดไปครับสุดคุ้มแน่นอนจากใจแอดมินนะครับสภาพงามเกรดพรีเมียมคัด